สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน
จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนว10 ร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาซ่อนใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเวลาดีๆแบบนี้ค่ะบ่าย2โมงครึ่งทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ รายการที่จะนำสาระดีๆนะคะ จากผู้ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายอาชีพ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ เพื่อเป็นแนวทางกับน้องๆได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ และในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงแข่งขันฟุตบอลยูโรค่ะน้องๆทุกคนนะคะ ก็อย่ามัวแต่เชียร์บอลจนลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ เพราะว่าการเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าท้ายรายการของเราเนี่ยมีคำถามมาให้ร่วมสนุกชิงเสื้อสวยๆด้วยค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ พบกับเจ้าของบทเพลงอมตะ อาทิจงรักสุดเหงาไฟ ไปพบกับคุณทิพวรรณปิ่นพิบาลในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ แล้วในช่วงที่ 2 เราจะไปรู้จักกับกีฬายิงธนูกัน พบกับนักกีฬาธนูทีมชาติไทยในช่วงเด็กมีแนว ต่อด้วยช่วงทัศนศึกษา ใครมีปัญหากับโทรศัพท์ พวกเขาช่วยคุณได้ ไปดูกันกับโรงเรียนสอนซ่อมมือถือ ไปติดตามชมกันครับ
ในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับศิลปินหญิงนะคะ ผู้ที่ขับร้องบทเพลงอมตะอย่างเพลงจงรักค่ะ หลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าเอ๊ะเพลงนี้เนี่ยร้องยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้นะคะ พร้อมๆกับทำความรู้จักศิลปินท่านนี้กันเลยดีกว่านะคะ กับช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ พอไปอยู่ในชั้นเรียน เวลามีชั่วโมงขับร้อง สมัยก่อนจะมีชั่วโมงขับร้องด้วยนะคะ เดือนหนึ่งเนี่ย4 ครั้งในวันนี้ซึ่งเป็นวันพุธเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นชั่วโมงขับร้องเนี่ย ก็จะพุธสลับพุธอีกพุธก็เป็นคหกรรม อีกพุธหนึ่งก็จะเป็นขับร้องอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เรียนร้องเพลง เพลงที่คุณครูเลือกมาสอนก็จะเป็นเพลงดีๆ ที่มีความหมายดีๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้ฝึก อักขระในการร้องเพลงไทยอะไรเงี้ยค่ะ เพลงไทยเดิมบ้าง เพลงไทยสากลนะคะ เพลงพระราชนิพนธ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็พอคุณแม่ได้ขับร้องเนี่ย พออีกสัปดาห์ต่อไปข้างหน้าโน้นเนี่ยครูเข้ามาก็จะให้เราร้องให้ฟังกันนะคะ เพื่อนๆก็จะบอกให้ทิพวรรณร้องอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่เกิดมามีเสียงดีนะคะ ร้องเพลงได้จำเมโลดี้ได้แม่นยำอะไรเงี้ยค่ะก็พอร้องคุณครูก็จะพอใจ หลังจากนั้นก็จะได้เป็นตัวแทนของห้องในการประกวดในโรงเรียนก่อนก็จะมีการประกวด งานศิลปะหัตถกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวาดเขียนงานหัตถกรรมต่างๆแล้วรวมถึงการร้องเพลงด้วยนะคะคุณแม่ก็ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนนี่แหละค่ะนั่นคือวัยเด็กนี่มีความชอบอยู่แล้วก็ทำได้ดีจนกระทั่งมาเรียนระดับมหาวิทยาลัยค่ะก็ได้เป็นนักร้องของวง IU Band ด้วยตอนแม่เรียนที่รามคำแหงนะคะ แล้วก็ในช่วงที่จบการศึกษาใหม่ๆเลย ก็มีการประกวดของทีวีสีช่อง 3 จัดประกวดนักร้องสมัครเล่น แห่งประเทศไทยเพื่อจะ ให้ผู้ชนะเลิศได้ไปร่วมงาน Asian Amateur Singing Contest ที่ฮ่องกงก็ได้ชนะเลิศในประเทศไทยแล้วก็ได้เดินทางไปประกวดกับคุณเกวลินบุญสิริธรรม แล้วก็พอเข้ามา เป็นศิลปินเนี่ยมีผลงาน 2-3 ชุดนะคะก็ส่งผลงานเข้าประกวด ตอนนั้นก็รางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานนะคะคุณแม่ก็ได้รับแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปี 2525 กับเพลงสุดเหงากับดอกไม้ช่อนี้ได้2แผ่น ต่อมาก็ได้รับรางวัล กรังปรีซ์ของสยามกลการมิวสิกฟาวเดชั่นนะคะต่อมาเมื่อปี 48 ก็ยังได้รับรางวัลก่อนหน้านั้นรางวัลพิณทองในการประกวดเพลงไทยสากลของธนาคารกสิกรไทย ค่ะเพลงในโลกบันเทิงแล้วก็กรังปรีซ์เพลงไฟ ค่ะแล้วต่อมาก็ได้รับพระพิฆเนศทองพระราชทานเพลงน้ำเสาะทรายกับเพลงอัสดงค่ะคุณแม่ว่าสมัยก่อน อาชีพนักร้องก็เป็นอะไรที่แบบโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะถ้าเกิดประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็เป็นที่รู้จักและรู้จักนานนะคะเพราะว่า เป็นเพลงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ฟังกันนะคะเราก็ร้องกันไปได้นานเชียวแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยมีช่องทางเยอะนะคะมีรายการมากมายนะคะประกวดโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากเลยแต่ว่ามีความรู้สึกว่าช่วงชีวิตของการเป็นศิลปินของเด็กๆถ้าเขาไม่ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ร้องเพลงแคบๆไม่รู้จริงอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะสั้นอ่ะค่อนข้างสั้นนะคะแต่ว่าถ้าเขาดูแลตัวเองดีๆนะคะมีผู้ผลักดันดีนิสัยดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะอยู่ได้นานพอสมควรทีเดียวแต่ว่าโอกาสในการจะเป็นศิลปินสมัยนี้แม้ว่า เยอะนะ มากมากขึ้นกว่าสมัยโน้นด้วยซ้ำไป เป็นเรื่องที่เราเหมือนโชคดีด้วยนะคะในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรคนหนึ่งที่มีความสามารถทางด้านนี้แล้วได้มีโอกาสเข้าเฝ้าขับร้องถวายหน้าพระที่นั่งบ่อยๆเนี่ยนะคะก็ต้องถือว่าเป็นบุญของเรามั้งคะค่ะ ได้เข้าเฝ้าตอนนั้นคือ ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคค่ะนำคุณแม่เข้าเฝ้า กราบพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็ขับร้องถวายเรื่อยมาประมาณสัก10 ปีได้ค่ะที่ขับร้องถวายค่ะแต่หลังๆก็คือคุณแม่ได้ไปอยู่รุ่นเดียวกับคุณ เข้าเฝ้าพร้อมๆกันกับ คุณโซลีนะคะ คุณจินตนา หลายๆท่านค่ะที่เข้าเฝ้าตอนนั้นแต่หลังๆก็จะมีรุ่นใหม่ๆทยอยเข้าไปนะคะก็เขาได้ให้พระองค์ท่าน ได้ฟังนักร้องหลายๆท่านด้วยกัน
น่าเสียดายจังเลยค่ะที่เวลาในช่วงนี้ของเราหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาดูแรงบันดาลใจของคุณทิพวรรณปิ่นพิบาลกันต่อค่ะ และสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ bnetthailand.com ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการห้องแนะแนวนะคะ กับช่วงเด็กมีแนวค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนักกีฬายิงธนูทีมชาติไทยค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่ากติกาการยิงธนูเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กับช่วงเด็กมีแนวค่ะ
ช่วงเด็กมีแนว
สวัสดีครับผมจ่าเอกวิทยาธรรมว่องเป็นนักกีฬายิงธนูทีมชาติไทยตอนนี้ สังกัด กองทัพเรือนะครับตอนเป็นนักเรียนนั้น เข้าไปเรียนแล้วก็มีการฝึกเหมือนทหารทั่วไปแต่พอจบออกมาติดยศแล้วก็ทาง สมาคมได้ทำหนังสือขอตัวหรือว่า ขอเวลาให้เรามาฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่กีฬานี้ผมเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนอายุ 15 การที่ไปสอบเข้าที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางครับเหตุผลที่เลือกเล่นกีฬานี้เพราะว่าก่อนที่จะได้รับคัดเลือกไปโอลิมปิกก็มีการฝึกซ้อมมาโดยต่อเนื่องเหมือนกันก็โดยจากโปรแกรมของโค้ชก็มีทั้งยิงทั้งวิ่งแล้วก็มีเข้าฟิตเนสเพื่อเสริมความแข็งแรงของร่างกายอยู่ตลอดครับสำหรับตารางในการฝึกซ้อมก็จะมีตื่นวิ่งตั้งแต่ 5:30 นะครับแล้วก็ ซ้อมจนถึง 6 โมงเย็นบางวันนี่ ซ้อมจนถึง 3 ทุ่ม ยิงธนูนี้จะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ recurve กับ compound หรือคันธนูโค้งกลับหรือคันธนูทดกำลังที่คนไทยเขาเรียกกันความแข็งแรงของร่างกายนั้นจะมีการทั้งวิ่งแล้วก็เข้า ฟิตเนสหรือ weight training เพื่อเสริมความแข็งแรงของร่างกายมัดที่เราจะใช้ในการยิงธนูครับยิงธนูมันเป็นกีฬาที่แบบต้องใช้ การแข่งขันในการยืนยิงทั้งวันเพราะฉะนั้นการซ้อมต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดไม่ค่อยมีเวลามันก็จะทำให้เรา ไม่ค่อยมีแรงที่จะมาสู้กับคนอื่นข้อเสียเปรียบของยิงธนูของไทยกับต่างประเทศเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่รู้ก็คืออย่างเช่นเกาหลีที่เป็นแชมป์โลกหรือว่าคนที่ยิงเก่งๆส่วนใหญ่เขาจะเริ่มตั้งแต่เด็กเล่นตั้งแต่อายุ 11 ขวบอะไรประมาณนี้แต่เรา เพิ่งโตแล้วมาเจอซึ่งทักษะหรือ basic ที่ได้รับการสอนหรือความต่อเนื่องในระยะยาวของเขาจะดีกว่าแล้วเขาจะแน่นกว่าเราของเราจะเป็นระยะสั้นเล่นติดปุ๊บบางทีก็หายเพราะว่าต้องกลับไปทำงานหรือเนี่ยแต่ในต่างประเทศนั้นเขาสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยอย่างเช่น เล่นแต่อายุ 12 ขวบพอเข้ามหาลัยก็เป็นทีมมหาลัยซึ่งมหาลัยก็ support ทุกอย่างแล้วก็มีเงินเดือนมีอะไรให้มาตั้งแต่นั้นเขาก็จะมีความ พร้อมแล้วก็ความขยันมาโดยตลอดแต่ของเรา พอหมดฤดูการเก็บตัวของซีเกมหรืออะไรเงี้ย ไม่มีทรัพย์ส่วนตัวที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็ต้องกลับไปทำงานหรือไปหางานทำต่อซึ่งความต่อเนื่องเราไม่มีเราจะเสียเปรียบทางด้านเวลาส่วนทางด้านสรีระนั้นผมว่าเราไม่เสียเปรียบหรอกเพราะมันไม่ได้ปะทะกันจะใช้ทักษะหรือเทคนิคส่วนตัวมากกว่า
เป็นยังไงบ้างคะกับกีฬายิงธนู พี่ฟางว่ามันก็คล้ายๆกับการยิงปืนนะคะ เพียงแค่ว่าเสียงมันไม่ดังเหมือนปืนเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะกลับมาดูกันต่อว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการยิงธนูเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ขอโทษด้วยนะคะน้องๆ เมื่อกี้เนี่ยมือถือของพี่ฟางเนี่ยอยู่ดีก็ดับไปไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ เอ๊ะแต่ว่าได้ยินมาว่าวันนี้เนี่ยน้องหญิงจะพาเราไปโรงเรียนสอนซ่อมโทรศัพท์ค่ะ ดีเลยเลยค่ะพี่ฟางจะได้รู้ว่าโทรศัพท์ของพี่ฟางเนี่ยเป็นอะไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับน้องหญิงกันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วงทัศนศึกษา
ช่วงทัศนศึกษา
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหญิงนะคะ ในช่วงทัศนศึกษาค่ะ เพื่อนๆคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าถ้าโทรศัพท์เราพังอย่างเงี้ยเครื่องนี้และเครื่องนี้เราพังแล้ว เวลาเราเอาไปซ่อม เขาจะรู้ได้อย่างไรคะว่าพังตรงไหนและต้องเปลี่ยนอะไหล่ตรงไหนยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่กันที่โรงเรียนซ่อมโทรศัพท์เคลื่อนที่พัฒนาด็อกเตอร์โมบายคลินิกค่ะ ตอนนี้หญิงก็อยากจะรู้แล้วสิว่าการซ่อมโทรศัพท์มันยากแค่ไหน เราไปดูการเรียนการสอนของเขาดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์เอกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมทวีชัยสุรเจริญชัยกุลนะครับก็เป็นอาจารย์ผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนซ่อมโทรศัพท์เคลื่อนที่พัฒนาครับ
ค่ะแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโรงเรียนนี้อะค่ะ
อ๋อก็เริ่มต้นจากตอนแรกนะครับก็เห็นช่างซ่อมมือถือเนี่ยซ่อมแบบเปิดร้านเอง
ค่ะ
มันก็มีซ่อมแล้วเสียมากขึ้น หรือว่าซ่อมแล้วดีมันก็ซ่อมไปเสียวไป
ค่ะ
ก็เลยจะจัดให้ถูกต้องตามหลักการให้ตรงกับ อาการนั้นขึ้นมาจะได้ไม่ซ่อมมั่วครับ
ค่ะแล้วโรงเรียนนี้ตั้งขึ้นมาแล้วกี่ปีคะ
ก็จริงๆเนี่ยเริ่มจากเป็นศูนย์ฝึกก่อนนะครับก็ประมาณปีก็42ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ10กว่าปีแต่จัดตั้งโรงเรียนจริงๆได้ใบประกอบอนุญาตโรงเรียนเนี่ยประมาณปี49ครับ
เพราะว่าดูจากข้างล่างนี่โรงเรียนนี้นักเรียนเยอะมากมีทั้งหมดกี่รุ่นแล้วคะ
ก็ที่10ปีมาก็200กว่ารุ่นฮะ250ได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อป
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะถามพี่ป๊อปว่าทำไมถึงสนใจที่จะเรียนที่นี่คะ
ตอนนี้ตลาดโทรศัพท์มือถือเนี่ย ผู้คนเขาก็ใช้กันเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเสาะหาข้อมูลนะครับตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
ค่ะ
ว่าที่ไหนจะดีอะไรเงี้ยเรามาเจอที่นี่ซึ่งจากข้อมูลที่สอบถามทางเพื่อนๆหรือในเว็บอะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำว่าที่นี่ มีการสอนที่ดีอะไรเงี้ยเครื่องมือครบครันนะครับ
ค่ะแล้วปัจจุบันพี่ป๊อปทำอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานลาออกจากงานเนื่องจากมีปัญหานิดหน่อยนะครับ
อืม
ผมมาจาก บุรีรัมย์ครับ ครับผมคือในส่วนตัวผมนี่ชอบทางด้านโลกไอทียุคใหม่เรื่องระบบเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆยุคใหม่ผมก็เลยสนใจในเรื่องทางด้านมือถือนะครับทุกคนก็ มีมือถือใช้กันทุกเครื่องแล้วผมเลยอยากจะเข้าใจว่าระบบของมือถือเนี่ยมีการทำงานยังไง
ค่ะแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้พี่ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นช่างคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็ทำพวก ระบบ control พวก PLC พวกนี้ครับเป็นเกี่ยวกับการควบคุมออกแบบ
มาจากจังหวัดนครพนมครับ
ค่ะแล้วก็ทำไมถึงสนใจที่จะมาเรียนที่นี่ค่ะ
อ๋อเพราะพอดีทางบ้านอะไรเงี้ยแต่ไปทำงานก็ไปทำอ่ะนะไปทำแบบโรงงานอะไรเงี้ยก็เคยไปทำพอดีทำได้หลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเบื่ออาชีพในโรงงานลองหาอาชีพใหม่ๆดู
ค่ะ ค่ะ ซ่อมอันไหนยากกว่ากันแบบโนเกีย iPhone Samsung Android พวกสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้างานด้านฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับส่วนที่เสียบ่อยสำหรับเครื่องณปัจจุบันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของพวก touch เพราะ touch screen เนี่ยมันอยู่บนสุด ถ้าเครื่องตกกระแทกพื้นปุ๊บ
ค่ะ
touch ก็จะไปก่อนกดนู่นไม่ไปกดนี่แล้วไม่ตามนิ้วพอกดไม่ตามนิ้วเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรดีกับเครื่องมีแค่ปุ่มเดียวนะไอ้พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยน
จบ ค่ะ
touch screen นะครับ touch บางตัวเนี่ยเปลี่ยนง่ายนะครับเพราะมันอยู่หน้าสุดเลยก็ง้างออกแล้วเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับนะแต่
อืม
touch บางตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ติดกับจอ มันก็ต้องสืบดูว่าบางรุ่นเนี่ยอย่างเช่น iPhone มันจะมี iPhone 2 iPhone 3 3G 3GS แล้วก็ 4เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย2เนี่ยมันน่าจะซ่อมง่าย
ค่ะ
เพราะมันเก่าด้วยมันถูกด้วยมันน่าจะง่ายมัน4นี่มันน่าจะยากเพราะมันมาใหม่
อืม ใช่
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ แต่ไปมา 4 อาจจะแกะง่ายกว่า iPhone 2 คลาสสิกรุ่นเก่าๆ
อืม
รุ่นหนึ่งก็ได้ เวลาแกะง่ายมันก็เลยทำอะไรทุกอย่างง่ายไปหมดเลย อย่างเช่นอะไรเราหลายคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยเครื่องหนึ่ง iPhone 2 เนี่ย มันจอแตกกับ iPhone 4 จอแตก iPhone 4 มันต้อง 20,000 iPhone 2 มันแค่ 5,000 จอแตกเหมือนกัน iPhone 2 มันน่าจะถูกกว่า
เพราะว่ามันรุ่นมันเก่ากว่า
รุ่นมันเก่ากว่าคงทุกอย่างคงถูก แต่ปรากฏว่าโรงงานเขาไม่ผลิตแล้ว
ค่ะ ใช่
โรงงานเขาไม่ผลิตจอมันก็เลยไม่มีขายจอก็ขาดตลาดพอขาดตลาดของมันก็เลยแพง
โทรศัพท์จีนแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจีนแดงจีนแดงก็ทำลักษณะเชิงก๊อปปี้ทรงคล้ายๆกับ iPhone BlackBerry อะไรออกมาเพียบเลยนะครับโปรแกรมก็ต้องใช้พวกซอฟต์แวร์อะไรของมันช่วยก็สบายหน่อยก็ลงทุนครั้งเดียวพวกอุปกรณ์ซอฟต์แวร์ก็จะได้
แล้วโปรแกรมจีนแดงกับ iPhone นี่มันคล้ายๆกันหรือเปล่า
อ๋อ หลายคนอาจจะโดนหลอกมาพวกศูนย์บริการยิ่งหาไม่มีด้วย อย่างเช่นตัว Copy อะไรพวกนี้ไปหาที่ศูนย์บริการไม่มีไม่รู้จะไปซ่อมกับใคร มันก็เลยจะมีปัญหาก็มาซ่อมกันที่ร้านข้างนอกกันซะเยอะ
ชัยโยโทรศัพท์ของพี่ฟางเนี่ยใช้ได้แล้วล่ะค่ะ และสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องราวของโรงเรียนสอนซ่อมโทรศัพท์มือถือกันต่อค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะไปสัมผัสกับอาชีพที่ชอบด้วยตัวเองนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้ค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่ามีกิจกรรมดีๆอีกมากมาย รอให้น้องๆค้นพบอยู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับมาพบกับรายการห้องแนะแนวนะคะ กับช่วงพบที่ปรึกษาค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะน้องๆสามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ bnetthailand.com นะคะหรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ โดยจะมีพี่ปิ๊กดร.อรรถวิทย์อุไรรัตน์มาเป็นผู้ตอบข้อสงสัยให้กับน้องๆเกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะ และวันนี้นะคะจะมีคำถามอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงพบที่ปรึกษา
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยในช่วงเวลาพบที่ปรึกษานะครับ ซึ่งก็จะมาตอบคำถามประจำวันนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้ก็คือ ชอบเกี่ยวกับอัญมณี ถ้าจะเรียนออกแบบอัญมณีต้องเลือกเรียนคณะอะไร และมีการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะครับ ครับ เวลาจะเลือกเรียน คณะอะไรเนี่ยมันก็มี2แนวทางนะครับ แนวทางแรกก็คือ เลือกเรียนคณะที่เกี่ยวกับศิลปกรรมนะครับ แล้วก็สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ โดยเลือกทำ Senior Project ที่เกี่ยวกับการดีไซน์อัญมณีเป็นต้นนะครับ นั่นคือแนวทางแรกนะครับ ส่วนอีกแนวทางที่2ก็คือว่าเลือกเรียนคณะที่เฉพาะเจาะจงทางด้านออกแบบอัญมณีโดยตรงเลยเป็นต้นนะครับ ซึ่งอาจจะมีในหลาย ๆ มหาวิทยาลัย เช่น มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นต้นนะครับ ช่วงเวลาพบที่ปรึกษาในวันนี้ก็ได้หมดลงแล้วครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
และอีกเช่นเคยค่ะ ทางรายการห้องแนะแนวก็มีคำถามมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วค่ะคำถามประจำสัปดาห์ก็คือ งานเพลงอมตะของคุณทิพวรรณคือเพลงอะไรค่ะ น้องๆสามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกชิงเสื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้ค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวค่ะ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ bnetthailand.com ก็ได้ค่ะ วันนี้รายการห้องแนะแนวของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทางช่อง TNN 2 ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการห้องแนะแนวแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ